สวัสดีค่ะ เล็กนะคะจากฟอร์ดเตชะอัมพรสาขาเมืองราชบุรีค่ะ วันนี้นะคะเล็กจะมาแนะนำนะคะโปรโมชั่นแคมเปญนะคะของเดือนกันยายนเดือนนี้นะคะ รถที่มันจะมาแนะนำก็คือจะเป็นรถรุ่นนี้ค่ะ จะเป็นตัว XLT เกียร์ออโต้นะคะค่ะ ราคาเต็มนะคะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน นะคะผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสี่ บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมกับของแถมชุดแต่งอาทิเช่นกันชนหน้านะคะ คิ้วล้อนะคะ แล้วก็กันศาสตร์เป็นต้นค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ รุ่นนี้ใช้เงินออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าเกิดสนใจยังไงแวะมาหาเราได้ที่ฟอร์ดเตชะอัมพรสาขาเมืองราชบุรีนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับแมคโดนัลล์หรือเลยบ้านและวัสดุภัณฑ์มาเท่านั้นเองค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เล็กขอลาไปก่อนนะคะ มาพบกับแคมเปญดีๆของเราได้ใหม่ในเดือนถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ